ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับเด้อ มื้อนี้เดี๋ยวสิให้เชฟแบงค์มา สอนวิธีใส่เหยื่อไปในมุ้งเนาะครับเนาะเพื่อความสะดวกสบาย ในการดักกุ้งนะครับเด้ออันนี้เป็น ตะไคร่เขียวนะครับเนาะนี่ เขากับมาหยิบอ้อมๆอ้อมเป็นห้องสิครับ แล้วก็มัดสนไว้เนาะครับเนาะได้สนจับสนเชฟแบงค์ นี่ครับจับสนไว้ทะลุดครับนี่ ทะลุดปุ๊บแล้วก็เขาสิมัดอีกรอบหนึง นะครับเนาะนี่ บ่ครับแบบที่ง่ายนะครับเด้อเวลาเฮาสิใส่ไปล่อมันซื่อๆครับบ่ให้กุ้งกินเนาะครับเนาะ วันนี้เดี๋ยวจะให้เชฟแบงค์ เอา เหยื่อใส่ได้ครับเด้อ เอาเหยื่อใส่แล้วเอาเข้าในมุ้งเนาะครับเนาะแล้วสิสอน วิธีเวลาเฮาใส่เบิดแล้วปุ๊บเฮาสิเติมจังไดครับบ่ต้องเอาออกมาจากมุ้ง เนาะครับเนาะเพื่อที่สิลดเวลาในการ เตรียมเหยื่อเนาะครับเนาะ บางคนขี้คร้าน โอ้ใช่แล้วใส่ยากแท้มาเบิ่งวิธีพ่อเลี้ยงนะครับเด้อเอาเจ๊แบงค์จัดการ นี่ครับก่อนอื่นสิใส่หินเข้าไปก่อนเด้อครับ พ่อเลี้ยงดัก ใส่หัวอาหารปลาดุกครับ หัวอาหารปลาดุกเนี่ยมันสิมีขนาดเบา เราต้องใส่หินเข้าไปนะครับเนาะเพื่อที่จะให้มันจมอยู่ตรงกลางเนาะ ใส่หัวอาหารปลาดุกไป โอเค2 กรัม โอเควันนี้ลูดนะครับเด้อวันนี้ นี่ลูดครับปั๊บเรามัดอีกรอบนึงครับนี่ มัด นี่ครับมัดตรงนี้อีกรอบนึง หด โอเคนี่เห็นป่ะเป็นออนตอนแล้วครับนี่ มานี่เชฟแบงค์เอาใส่ไปในมุงนะครับเนาะ เชฟแบงค์ใส่ไปในมุงนะครับเด้อ นี่ครับยัดเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาครับแล้วก็เขาก็มัดใส่ในมุงนี่ครับ เกี่ยวไว้เลยครับนี่เกี่ยวคอนไว้เลย เขาสิเบาออกก็ได้ครับบัดนี้ เขาสิใส่ไว้ในนี่เลยครับนี่
เอาขึ้นรูไหนเอาลงรูนั้นนะครับนี่
เอาให้ขึ้นให้ตรงหูเลยครับเด้อ แล้วก็เขามาคล้องไว้ครับนี่เห็นไหม คล้องอ้อมเงี้ยไว้คือเป็นคล้องไว้เรื่อยๆครับนี่ นี่ จะหลุดมา นี่ครับ เห็นไหมครับอันนี้ เหยื่อนี่ครับ เหยื่อนี่ต้องอยู่ใกล้ๆใต้มุงทีนะครับเด้อไอ้แบ่งเอาอยู่ใต้มุงดูเนี่ยครับ เวลากุ้งเข้าแล้วกุ้งมันสิบ่ออกครับนี่เห็นไหมพี่น้อง เนี่ยกุ้งมันนี่มาเฝ้าอยู่นี่แหละครับเนี่ยเฝ้าอยู่นี่แหละถ้าเกิด เหยื่อมันอยู่เทิงมันก็ แล่นหานะครับแล้วกุ้งมันสิไต่เล่นน้ำมันนี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเติมนะครับแล้วเฮงไดครับ เวลาเหยื่อเขาเบิดครับนี่ครับเขาก็ปลดลงครับ เฮงไดจะแบ่งดึงมา นี่ครับดึงออกมาเท่งนี้ครับ เอาออกได้ป่ะนี่ นี่เอาออกสมมติว่าเติมได้ครับเด้อ ตัวเหยื่อเบิด เอ๊บเอาเหยื่อใส่ลูก เหยื่อใส่อันนี้สมมติว่าเติมนะครับเนาะ เติมไปปุ๊บ หูดครับขึ้นครับ ปุ๊บแล้วก็ขอดไว้คือเก่าครับนี่ ขอดไว้ปั๊บ ดึงไว้ยัดเข้าไปเลยครับ กลางมันกลางไส้ครับ เนี่ยครับมันที่ยุ่งที่ตลอดครับนี่ง่ายมากเลยเห็นป่ะพี่น้อง ไม่ต้องไปยุ่งยากเอาเขาเอาออกนะครับเนาะอันนี้ฝากคลิปวิธี ไอ้อันนั้นไว้นะครับเด้อวิธีใส่เหยื่อไว้นะครับเนาะโอเคครับคลิปนี้กับผมก็สอนตรงนี้นะครับเนาะเพื่อความรวดเร็วในการทำมาหากิน